พบกับช่องบาชามินเอเดนะครับผม วันนี้ได้รับเตือนข้อมูล การแจ้งเตือนข้อมูลคือ คาเมกินะครับผม ก็ ค.ศ. แจ้งเตือนมา 13 3454 แล้วก็ ค.ศ. 13 37.02 นะครับผม ก็คือว่า <coughs> ได้รับแจ้งเตือนมา 3 ถึง 4 นาทีนะครับผม ต้องการในวันที่ 6 ถึง 7 พฤศจิกายน 68 แล้ววันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงด้วยนะครับผม แต่ได้รับแจ้งเตือนข้อมูลนะครับผม เพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับผม แต่ได้รับข้อมูลคือคาเมจินะครับผม เมื่อกี้คิดว่าเหมือนแผ่นดินไหวเลยครับ แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่นะครับผม เดี๋ยวผมจะโทรไปถามทุกคนว่าได้รับข้อมูลนี้หรือเปล่า และผมจะสน แล้วผมก็จะถามคนที่รู้จักพี่เตชิน เดี๋ยวผมจะโทรถามตอนนี้เลย